สวัสดีครับ วันนี้ผมมี อุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับ บอกได้เลยว่าของมันต้องมีนะครับสำหรับชาว biker ของเรานะครับ นี่เลยฮะให้ดูกล่องเปิดกล่องไปพร้อมๆกันทะเด นะครับเป็นยี่ห้อ JADO นะครับเป็นยี่ห้อ JADO ในกล่องหลังจากเราเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวหน้าปกนะครับ ยี่ห้อ JADO นะครับซึ่งในกล่องเองนะครับแพ็คมาอย่างดีตัวกล่องคุณภาพดีเลยนะครับ ตัวแพ็กเกจดีมาก นี่เลยกล่องแรกที่เราจะโชว์เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ขออนุญาตแกะให้ชมนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับตึ๊บตึ๊บ นี่เลยครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับซึ่งเป็น smart touch screen ที่มีขนาดใหญ่นะผมวัดและเส้นเนี้ย6นิ้วนะครับแล้วส่วนหน้าจอเนี่ย5นิ้วนะครับในส่วนนี้เนี่ยวัสดุที่ใช้ประกอบมาเป็น SMT Technology กันน้ำได้นะครับด้านบน เห็นไหมครับมีปุ่มกดนะครับ เรียบเนียนไปกับตัวเครื่องเลยนะครับซึ่งตรงนี้บริเวณนี้เขามีการซีลซิลิโคนเอาไว้กันน้ำได้ 100% นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆและบริเวณนี้นะครับ GPS นะครับ GPS ตัวนี้เป็นแบบ unique นะครับคือเป็น GPS แบบ built in นะครับอยู่ในตัวเครื่องเลยถ้าสังเกตได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวหน้าจอลักษณะนี้นะครับจะต้องมีตัว GPS แยกออกไปเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบให้ดูนะครับนะให้ชมกันนะครับเมื่อก่อนเราจะต้องมีตัวนี้นะครับติดตั้งในตัวรถแล้วก็ใช้ตัวเนี้ย plug in เข้าไปกับตัวหน้าจอเพื่อเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับตัวนี้เรามี GPS ที่เป็น built in อยู่ข้างใน มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังตัวนี้เป็นโมดูลนะครับเป็นโมดูล ซึ่งวัสดุทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ มีความแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา ถ้าลงมาจับดูแล้วจะรู้เลยโอ้โหมีความมั่นคงแข็งแรงอยู่สูงนะครับตัวเมาส์อยู่ด้านหลังนะครับเป็นลักษณะเหมือนเป็นลูกหมุนเป็นลูกปืนนะครับประกอบไปจากตัว Solid Nickel Fiber แน่นอนครับเน้นเรื่องความแข็งแรงน้ำหนักเบาทนทานนะครับ ต่อมาตัวสายนะครับสายเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ทำจากอลูมิเนียมอลลอยเช่นเดียวกันนะครับแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา หน้าจอสัมผัสดีมากนะครับพอมาจับดูแล้วรู้สึกมีความมั่นคงแข็งแรงโอเคอันนี้เป็นส่วนแรกนะครับสำหรับในส่วนของหน้าจอเดี๋ยวเราไปดูกล่องถัดไปเลยซึ่งในกล่องนะครับ นี่เลย ตัวกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ชมแล้วกันตัวกล้องหน้าและกล้องหลัง ตัวกล้องนี่สามารถหมุนได้360องศาเลยนะครับ วัสดุที่ใช้ประกอบขึ้นมาเป็นซิงค์อลลอยนะครับตัวนี้ มีกล้องหน้ากล้องหลังมาอยู่ในแพ็กเกจในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับกล่องถัดมากล่องด้านในก็จะมีกล่อง A และ B อยู่ด้านในนะครับ กล่อง A มีอะไรบ้างเรามาชมกันเลยเริ่มต้นจากกล่อง A นะกล่อง A เดี๋ยวผมเปิดให้ดู กล่อง A นะครับก็จะมีตัว สายรัดมาให้นะครับ มีตัวขาจับนะครับ ขาจับบาร์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแหวนรองมาให้ด้วยถึง3ขนาด ซึ่งชุดนี้เนี่ยสามารถจับได้ กับตัว handle bar ของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมากกว่า 90% คือพูดง่ายๆสามารถจับได้กับทุกรุ่นนะครับสามารถติดตั้งได้ง่ายกล่อง B กล่อง B กล่อง B มีนี่เลยครับ ชุด cable tie กับ grip ให้นะครับตัวสาย wiring ที่ใช้ในการเชื่อมต่อจุดต่างๆกัน และแน่นอนครับก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์เอาไว้ให้เช็ดเลนส์ของกล้องด้วยนะครับยังไม่หมดนะครับในกล่องมีคู่มือการใช้งานนะครับหลากหลายภาษาเลยรวมถึงภาษาอังกฤษด้วยนะครับ นี่แล้วก็ Customer Service Card นะครับใบรับประกันคุณภาพซึ่งอุปกรณ์ชุดนี้เนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อกับตัวนี้ได้ด้วย ตัววัดลมยางอัตโนมัตินะครับซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถซิงค์ได้กับหน้าจอตัวนี้นะครับเพียงแต่ใช้ตัวนี้แทนตัวเขาเรียกอะไรจุกปิดลมเนาะที่ล้อยางนะครับที่ตรงจุกปิดลมตรงวาล์วเขาก็สามารถใช้งานได้แล้วง่ายได้นะครับเชื่อมต่อกันได้คู่นี้นะครับใช้งานด้วยกันได้สนใจยังไงติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรติดต่อไว้ด้านล่างนะครับแล้วโทรมาคุยกันนะครับเสร็จแล้วรายละเอียดเราคุยกันหลังไมค์ต่อโอเคแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ